ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นกันหน่อยค่ะ คุณลุงคนนึงเนี่ยนะคะ ตัดสินใจตัดเสื้อรอแล้วนะ
ครับ
จะสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลสามแวงเนี่ยตัดเสื้อตัวนี้รอไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าโดนเพื่อนบ้านเนี่ยเอาปืนจี้ ให้ลุงเนี่ยถอนตัวระหว่างที่กำลังสมัคร เอาแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เสื้อที่ตัดไว้เนี่ยก็เก้อเลยนะคะ คุณลุงคนนี้คือคุณลุงมานิตจะแรบรำอายุ เจ็ดสิบสอง ปีก็โชว์เสื้อเป็นเสื้อเบอร์สองลุงแกตัดไว้เพื่อตั้งใจใช้ในการหาเสียงเตรียมลงรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศบาลสามแวที่อำเภอห้วยราช แต่ว่าตอนนี้คุณลุงมานิตไม่สามารถทำตามที่ตั้งใจไว้ได้แล้วนะ เพราะว่าเมื่อวันที่สมัครเนี่ยก็คือ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยลุงก็ไปสมัคร ปรากฏว่าถูกนายประดิษฐ์หรือว่านายเป้จรัญลำอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยเอาอาวุธปืนมาขู่คุณลุงไม่ให้ลุงสมัครจนลุงเนี่ยต้องถอนตัว ลุงมานิตบอกว่าตอนนั้นน่ะตกใจมากเลยนายเป้ถือปืนมาจี้ แล้วพยายามที่จะคว้าปืนไว้คุณลุงเนี่ยนะจะคว้าปืนไว้แล้วก็ยกมือไหว้นายเป้รับปากกับนายเป้ไปอ่ะลุงถอนตัวก็ได้จ้ะทำให้ไม่สามารถสมัครได้ทันวันสุดท้าย แล้วเหตุการณ์นี้คุณลุงบอกว่าลุงเสียใจมาก ทีแรกเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นตัวเลือกของประชาชนที่ตำบลสามแวง ส่วนตัวเนี่ยลุงก็ชอบการเมือง เคยสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาแล้ว รอบนี้จะมาทำหน้าที่ตั้งใจเอาไว้นะ จะมาทำหน้าที่ผู้นำสร้างความเจริญให้กับตำบลสามแวง หลังจากนี้ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยจะลงสมัครอีก ทีนี้ก็เลยถามไงว่าลุงแต่อยู่ดีๆการเอาปืนมาจี้แบบนี้มันไม่ได้นะ ลุงบอกว่าก็ขอไม่เอาเรื่องละกัน คือตำรวจเนี่ยจะดำเนินการกับผู้ที่ก่อเหตุ เพื่อนบ้านของคนที่ก่อเหตุก็บอกว่าพอรู้ข่าวนะตกใจมากเลย เพราะว่าในเป้ที่เอาปืนมาจี้ลุงเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ และปืนที่ใช้ก็เป็นปืนปลอม แต่ว่าที่นายเป้มาก่อเหตุเนี่ยคงจะเมาแหละ เพราะเห็นดื่มเหล้าอยู่ แต่พอเกิดเหตุแล้วนายเป้บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษคุณลุงนะคะ
ครับ